เคยเล่นเกมนี้หรือเปล่า วันนี้เราจะมาเล่นเกมมืออะไรก็ไม่รู้ และซาโก้เล่นกันเลย มันมีลูกศรให้จับกระเป๋า คนนี้ กระเป๋าหายไปไหนอ่ะ ฉันได้กระเป๋าแล้ว ไปด่านต่อไปกันเลย อยากได้กระเป๋าคุณย่าจังโอ้ชิเก๋แล้วเนี่ย ถึงเวลาขโมย ยี่กระเป๋าคุณมีแสงสีเยอะๆเลย กระเป๋าฉันหายไปไหนเนี่ย โอ้โห อยากได้ อู้ฉันได้กระเป๋าแล้ว ฉันสงสัยตัวเธออ้าวฉันไม่ได้เอาไป อยากได้กระเป๋าจังเลย กระเป๋า ต้องระวัง เอ๊ะทรัพย์สินทรัพย์สินอ้าวกระเป๋าฉันมีแต่เสื้อผ้าเหรอทำไมไม่มีเงินนะโห อยากได้อันนั้นจังเลย เพื่อนไม่ยอมแบ่งเรา ฉันไม่มีทางแบ่งให้ใครหรอก ทรัพย์สินของฉัน ได้แล้วได้แล้วช่วยด้วย เราอยากได้ไข่มุกอ่ะ ฉันเก็บไข่มุกได้ อ๋อไข่มุกนี่สวยมากเลย ยายา โอ้ยไข่มุกแสนดีอ้าหายไปไหนนะไข่มุกฉัน แหมน้องปูก็เดินไปมาคอยงับคนอยู่เรื่อยเลย เฮ้ย เพื่อนขังฉันไว้ในห้องฉันจะทำยังไงดี ต้องเอากุญแจ เตะเพื่อนกระจุยไปนู่นเลยฉันใจร้าย ไม่นะกล้องวงจรปิดทำยังไงดี แผนมีอยู่ว่า ลองใหม่อีกที โอ้โหเพชรแสนรักของฉัน ไปด่านต่อไปกันเลยกล้องวงจรปิดไม่รู้หรอก ที่เหรอ สมบัติ หัวหน้าไม่ยอมแบ่งฉันก็จะขโมยจากหัวหน้าเอง สมบัติฉันหายไปไหนลูกเรือคนไหนเอาไป ซาบซึ้งกัน คนสวยผู้หญิงคนสวย อี แต่คนจ้าละ อู้ดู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  อุ้ย ไปต่อไปกัน ฉันอยากได้ของขวัญ แฟนฉันให้ของขวัญมา อาจจะเป็นน้ำหอมสุดแพงจากฝรั่งเศส ได้ยินว่าน้ำหอมสุดแพงเหรอ อย่างนี้ต้องรีบขโมยแล้ว จุ๊บจุ๊บ ของขวัญน้ำหอมสุดแพง เฮ้ย น้ำของฉันนะ เอ๊ขโมยไปเลย ถังปลาฉันหิว ตูตูตูเก็บปลาได้เยอะเลยหมายถึงตกปลาได้เยอะเลยอีเอ้ยถังปลาของฉันย่างปลาสบายใจอุ้ยเขาเก็บปลาเขาตบปลามาได้ตั้งเยอะเนี่ย โอ้โห เนี่ย อู้ เพชรจ๋าสบายใจ เพชรหายไปไหนฉันต้องรู้ให้ได้ซื้อเขาดิ หิวเค้กอ่ะผมเป็นคนจนอ่ะฉันจะขโมยเค้ก ขอโทษนะ แม้จะวันเกิดแต่ฉันขอหน่อย เฮ้เค้กฉันนะ ไม่เอาอ่ะเราจะไปด่านต่อไป ลูกบ้านลูกบ้านลูกบ้าน เอ๊ะทันเอ๊ะลูกบอลจ๋าเฮ้ยหายไปไหนเนี่ยอุตส่าห์สร้างเครื่องมาตั้งนานโอ้ลูกบอลจ๋า เอ๊ะเอ๊ะหนูได้รถพี่ไม่ได้โอ้ย เอ๊ะพี่ได้แล้วอาหารแม่ก็เหมือนซานต้าก็ได้ <laughs> ไม่รู้ ฉันหนาว อู้อู้ สมน้ำหน้า เนี่ยฉันไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาวมาฉันลืม ฉันต้องยืมเพื่อนซะละอู้อู้ฉันหนาวจะตายอยู่แล้วอ้าคนหนาวตาย <laughs> อยากได้มงกุฎอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมติดตามดูแล้วไปตลอดนะคะ บ๊ายบาย